สวัสดีค่ะ ตอนนี้สิก็อยู่ที่วัดทิพยวารีวิหารนะคะ สิริก็มาอยู่ทางเข้าหน้าวัดแล้วนะคะ วัดจะเป็นตึกแถวอาคารพาณิชย์ ในภาษาจีนเรียกว่ากำโหลยี่หรือวัดน้ำทิพย์ ด้านในวัดจะอยู่ชั้นบนของอาคาร บันไดจะมีมังกรสีเขียว ชาวไทยเชื้อสายจีนเชื่อว่าเทพเจ้ามังกรเขียวเป็นผู้ปกปักบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ นำมาซึ่งความเจริญ ความสงบร่มเย็น อำนาจบารมี ทำมาค้าขายมีผลกำไร สิริมาถึงด้านบนของอาคารแล้วนะคะ ที่นี่จะมีจุดให้วางรองเท้าก่อนเข้าข้างใน ตอนนี้สิริก็อยู่ข้างในตัววัดแล้วนะคะ เราจะเข้าไปดูกันว่าจะต้องทำยังไงกันบ้าง ตามสิริมาเลยค่ะ มาถึงจุดที่ให้เลือกซื้อค่ะ ก็จะมีชุดเทียนคู่ ชุดไหว้ ชุดแก้ชงค่ะ ชุดไหว้นะคะก็จะมีน้ำมัน2ขวด ขนมธูปเทียนค่ะ ของไหว้ที่นี่นะคะเขาให้ลากลับบ้านได้ด้วย แล้วสิริก็เดินถือถาด ชุดไหว้มาถวายเทพมังกรเขียวค่ะ ที่วัดเขาจะให้ไหว้บูชาเทพเจ้าก่อน ถึงจะมาฝากดวงนะคะ สิริเริ่มจากการจุดธูปเทียนค่ะ สิริจุดธูปเทียนเสร็จแล้วนะคะ เรานำเทียน1คู่มาปักกันค่ะ ไว้เดี๋ยวเรานำธูปไปไหว้ในแต่ละจุดตามลำดับกัน จะมี3กระถางนะคะ ปักธูปกระถางละ3ดอก กระถางที่1 ไหว้ขอพร พระพุทธเจ้าประธาน ทีกง ฟ้าดิน กระถางที่2จะเป็นการไหว้สักการะขอพร เทพมังกรเขียว แชเล่งเอี๊ยะ กระถางที่3 กระถางสุดท้าย จะเป็นการไหว้สักการะขอพร รวมเทพเจ้าทุกองค์ ส่วนใครที่ต้องการแก้ชง ก็จะมีชุดฝากดวงชะตา หลักๆมีอยู่ 5 ขั้นตอน เริ่มจากเขียนชื่อวันเดือนปีเกิด และอายุจีนตามตารางที่ทางวัดมีให้ดูค่ะ พอเขียนเสร็จแล้ว ก็ให้ไปที่องค์เทพมังกรเขียว ให้บอกชื่อปีเกิด และคำอธิษฐานหน้ากลางทั้งหมด พร้อมขอพรเพิ่มเติมได้ ยืนหันหน้าเข้าหาเทพมังกรเขียว แล้วปัดตัว 13 ครั้ง จากหัวไปสุดมือ นำเทียบแดงปัดเสร็จแล้ว จัดเก็บไว้ในลังสีแดง ที่ทางวัดดูแลตลอดปีให้เลยค่ะ และนี่เลยไฮไลท์ ปัดกังหันเปลี่ยนดวงชะตา ให้ปัวปังกันไปเลย ต่อหน้าองค์เทพเปลี่ยนดวง ไม่ต้องบินไปไกลถึงฮ่องกง มาไหว้ทั้งที ก็ขอเติมน้ำมันตะเกียงซะหน่อย เปิดแสงสว่างแก่ดวงชะตา สิริซื้อน้ำมันตะเกียงหนึ่งคู่ แล้วจุดไฟ จากนั้นเรามาไหว้พระเมตไตรโพธิสัตว์ และเทพสี่พระองค์กัน ทางวัดจะให้จุดธูปเทียนน้ำมันตะเกียงด้านหน้าก่อนค่ะ จากนั้นเราก็ค่อยไปไหว้สักการะบูชาขอพรกันด้านใน สิริเข้ามาด้านในแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้ตามจุดต่างๆกัน ด้านในก็จะเจอพระประธานซัมปอฮุก เรามาไหว้สักการะขอพรกันค่ะ ทางด้านขวามือก็จะมาไหว้สักการะพระกวนอิมโพธิสัตว์ พันมือพันตา เทพแห่งความเมตตา และขอให้ประสบความสำเร็จ ต่อมาซ้ายมือก็จะมาไหว้สักการะขอพร เจ้าแม่ทับทิม และเทพองค์อื่นๆ ช่วยเรื่องพ้นวิกฤต ชีวิตราบรื่น เดินทางปลอดภัย มีโชค รักษาทรัพย์ และซื่อสัตย์เที่ยงตรง ต่อมาเราก็มาไหว้สักการะขอพร พระกสิติคันโพธิสัตว์ ตี่จั่งอ๊วง บูรพาจารย์ อดีตเจ้าอาวาสวัดทิพยวารีวิหาร ถัดมาเราก็มาไหว้แฉเหล่งเอียะ เทพเจ้ามังกรเขียว เดินมาจนสุดทาง สิริก็ขอมาไหว้สักการะขอพรท้าวเทพสุวรรณ โตบุญเทียนอ๊วง เก็บทรัพย์เก็บโชค ก่อนกลับซะหน่อยนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้สิริด้วยนะคะ บ๊ายบาย